สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพาเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรรอบวงค่ะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.90 กะรัตหรือ 90 ตังค่ะลูกค้า ตัวเรือนทองนะคะ เป็นทองคำขาวทอง 90 น้ำหนัก 1.74 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 49 นะคะ แต่ถ้าเป็นแหวนรอบแบบนี้นะเพชรรอบแบบนี้ก็คือไม่สามารถปรับไซส์ได้เนาะ ขนาดหน้ากว้างคือ 0.2 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ขอเสนอราคาแหวนเพชรรอบวงสวยๆ เอาไปเพียง 24,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้สวยมากๆเลย แหวนเพชรรอบวงแบบนี้เลยนะคะ งานรายละเอียดตัวเรือนก็คืองดงามมากๆ เป็นเพชรรอบวงเม็ดแบบนี้เลยนะ สวยจริงค่ะ เวลาสวมใส่บนนิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยใครที่กำลังตามหาเพชรรอบวงอยู่นะคะ วงนี้คือตอบโจทย์แน่นอนค่ะ สวยจริงค่ะ วงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะ มีเพียง1วงเท่านั้นนะคะ วงถัดมานะคะเป็นแหวนเพชรแถวค่ะ วงนี้นะคะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 7 เม็ดค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 0.21 กะรัตหรือ 21 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมด 3.3 กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ 53 นะคะ หน้ากว้าง 0.3 คูณ 1.5 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาแหวนแถวสวยๆ เอาไปเพียง 15,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้สวยจริงๆนะคะ เอาให้ดูงานรายละเอียดทองหนาแข็งแรงนะคะ ทองบ่าข้างสวยงามมากๆ สามารถปรับไซส์ได้เลยนะ งานรายละเอียดใต้ทองแหวนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยตำหนิ มีเพียงรอยขีดข่วนนะคะ ที่เกิดจากการใช้งานเท่านั้นค่ะ หน้าเพชรก็จะประมาณนี้เลย เพชรเป็นเม็ดเล่นไฟฝังลงไปบนตัวเรือนนะคะทำให้มั่นใจได้ว่าเพชรเนี่ยปลอดภัยไม่หลุดง่ายนะคะ เวลาสวมใส่บนนิ้วค่ะ ประมาณนี้เลย สวยน่ารักมากๆ สามารถใส่ติดนิ้วติดมือได้ทุกวันนะคะ วงนี้ใครรับรีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะ มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะเป็นแหวนนาคค่ะประดับด้วยพลอยไทยสีชมพูนะคะสวยหวานมากๆเลยเป็นนาคนะคะเปอร์เซ็นต์ก็คือ 40% เนาะน้ำหนักตัวเรือนทั้งหมดนะคะคือ1กรัมค่ะลูกค้าไซส์แหวนคือ48นะคะหน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตรค่ะสวยน่ารักแบบนี้นะคะวันนี้เอาไปเลยราคาแบบถูกๆมากๆนะคะก็คือ 1,990 บาทถ้วนนะคะคือเป็นแหวนหน้าสีแบบสวยคลาสสิกงานเก่าแบบนี้เลยนะตัวเรือนนะคะเอาให้ดูกันใกล้ๆนะตัวเรือนคือสวยมากวงนี้จะปรับไซส์ไม่ได้นะคะลูกค้างานรายละเอียดก็คือประมาณนี้เลยนะใครที่ชอบงานของเก่าสวยๆแบบคลาสสิกนะคะวงนี้ตอบโจทย์แน่นอนพลอยตรงกลางนะคะเป็นพลอยไทยแท้เจรไนหน้าเม็ดสีชมพูอำพันแบบนี้งดงามมากๆเลยสามารถใส่ติดนิ้วแบบนี้ได้ทุกวันเลยนะคะสวยๆวงนี้ใครรับนะคะรีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรแถวค่ะของจูบิลี่นะคะประดับเพชรทั้งหมดนะคะ6เม็ดค่ะน้ำหนักเพชร 0.21 กะรัตหรือ 21 ตังนะคะตัวเรือนเป็นทองคำ90 น้ำหนักรวมทั้งหมด 4.87 กรัมค่ะไซส์แหวนคือ 57 นะคะหน้ากว้าง 0.3 คูณ 2.0 เซนติเมตรวงนี้คือสวยมากๆเลยนะคะวันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 22,950 บาทเท่านั้นค่ะงดงามมากๆเลยวงนี้เป็นแหวนแถวผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถสวมใส่ได้นะคะถ้าเป็นแหวนแถวผู้ชายแบบนี้เนาะงานรายละเอียดนะคะเอาให้ดูนะคะคือทองหนาแข็งแรงมีเพียงรอยขนแมวเกิดจากการใช้งานนะใต้ท้องแหวนนะคะตรงนี้เขาจะเป็นต่อโค้ดนะคะต่อคำว่าจูบิลี่นะคะ750ไว้ตรงนี้นะคะก็คือเปอร์เซ็นต์ทองเพชรตรงกลางนะคะเป็นเม็ดๆแบบนี้ฝังบนตัวเรือนเลยนะคะงดงามมากๆเลยทองหนาแข็งแรงค่ะงานรายละเอียดงดงามมากแล้วก็เวลาสวมใส่บนนิ้วก็จะประมาณนี้เลยอันนี้มือพลอยมือผู้หญิงนะคะก็ยังสามารถใส่ได้แบบไม่ดูแบบดูแมนเกินไปหรือไม่อะไรนะก็คือสามารถใส่สวมใส่ได้สวยๆเลยใส่ได้ทุกนิ้วนะคะวงนี้ ใครรับนะคะสามารถแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องแอดมินจะเช็คของให้นะคะถ้ามีก็คือพร้อมส่งในวันนั้นได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรค่ะรูปทรงดอกไม้มีเพชรบ่าข้างนะคะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมดน้ำหนักรวม 0.36 กะรัตนะคะ ตัวเรือนนะคะเป็นทองคำขาวทอง 90 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 3.35 กรัมนะคะ หน้ากว้าง 0.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ไซส์แหวนคือ 52 วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 19,850 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้สวยหวานมากๆอีกแล้วนะคะ งานรายละเอียดใต้ท้องแหวนหรืองานบ่าข้างก็คืองานเนี้ยบมาก ตรงนี้เขามีต่อโค้ดนะคะ เป็น 750 นะอ่ะฝั่งไหนนี่ ฝั่งนี้นะคะ เป็นต่อโค้ด 750 นะคะ ก็คือโค้ดของเปอร์เซ็นต์ทองนะ ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่าตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็งานรายละเอียดนะคะ หน้าแหวนก็คือฝังเพชรแบบเม็ดๆแบบนี้สวยจริงๆค่ะ ทองหนาแข็งแรงมีเพียงรอยขนแมวเกิดจากการใช้งานเท่านั้นนะคะ สภาพสวยครบสมบูรณ์ค่ะ เวลาสวมใส่บนนิ้ว โอ้โห สวยจริง วงนี้แบบดีไซน์เก๋มาก วงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะเป็นแหวนเพชรทรงอลังการเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยนะคะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะ 0.64 กะรัตค่ะ หรือ 64 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 90 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 4.37 กรัมค่ะ หน้ากว้าง 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร ไซส์แหวนคือ 50 นะคะ วันนี้ขอเสนอราคาแหวนเพชรสวยๆทรงอลังการให้กับคุณพี่เอาไปเพียง 35,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้สวยมากๆเลยนะ เอาให้ดูงานรายละเอียดตัวเรือนนะคะ ทองบ่าข้าง ทองหนาแข็งแรงสวยนะคะ เพชรบ่าข้างมี2แถวแบบนี้นะ ตรงกลางนะคะ เพชรเป็นรูปทรงแบบนี้เลย คือคล้ายๆทรงมาคีหน่อยนะคะ แบบนี้สวยหวานดูอลังการมาก งานรายละเอียดใต้ท้องแหวนเนียบมากนะคะ งานรายละเอียดใต้ท้องแหวนสวยเนียบเก็บกริบนะคะ สวยสมบูรณ์ เวลาสวมใส่บนนิ้วมือก็จะประมาณนี้เลยนะ งดงามมากดูเต็มหน้านิ้วมากเลยนะ คือสามารถสวมใส่ได้ทุกวันนะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ออกงานอย่างเดียวนะ อันนี้คือแบบดูใส่เพชรจริงๆนะคะ เพราะว่าวงใหญ่นะคะวงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลย เพราะว่ามีเพียง1วงเท่านั้นนะคะทางร้าน ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้พระพิฆเนศล้อมด้วยเพชรแท้มีขั้วเพชรนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่นะคะ 0.16 กะรัตค่ะหรือ 16 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองนะคะ องค์พระข้างในด้วยก็จะเป็นทองคำ 90 นะคะ น้ำหนัก 2.04 กรัมค่ะ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 9,950 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆเลย เป็นจี้พระพิฆเนศนะคะ ปรางประธานพรค่ะ ล้อมด้วยเพชรแท้สมัยใหม่แบบนี้นะคะ ตรงจี้ตรงขั้วนะคะ ก็จะมีเป็นฝังด้วยเพชรแท้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ สวยจริงๆค่ะ คุณผู้หญิงแบบคนตัวเล็กๆเนี่ยก็สามารถห้อยคอได้ติดตัวไว้เป็นสิริมงคล หรือซื้อให้ลูกสาว ซื้อให้ลูกนะคะ ห้อยคอติดตัวไว้เนาะเป็นสิริมงคลนะคะ ชิ้นนี้สวยจริงๆ ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นจี้เพชรแท้อีกเช่นกันค่ะ เป็นตัวอักษรจีนนะคะ ซึ่งแปลว่าโชคดีค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ 0.10 กะรัตหรือ 10 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 นะคะ น้ำหนัก 1.75 กรัมค่ะ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อให้กับคุณพี่เอาไปเพียง 8,950 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้สวยมากเลยนะ เป็นความหมายคือโชคดีนะคะ ตัวเรือนก็เก็บงานเนี้ยบนะ ชิ้นนี้จะไม่ได้เป็นขั้วเพชรนะคะ ก็เป็นขั้วทองปกตินะ ไม่ได้ฝังเพชรงดงามมากๆเลย ห้อยไว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ชิ้นนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ